ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาหากาแฟเย็นดื่มกันแบบด่วนๆ กาแฟเย็น ดีด่วน ดื่มกาแฟเย็น ผสมนมสด แบบนี้ กลายเป็น Coffee Ice Latte ติดตามรับชม ทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ